สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่กระแสเรื่องแรกครับก็มีรายงานกันออกมาจากคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับนักข่าวของฝั่งฟุตบอลลีกเยอรมันเนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ดึงหรือให้โอกาสเมสันกรีนวูดกับทีมอีกครั้งนะครับตามรายงานเนี่ยก็คือแมนยูจะมีการปล่อยเมสันกรีนวูดออกจากทีมนะครับขายเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะราคาค่าตัวเมสันกรีนวูดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40ล้านยูโรนะครับโดยที่มีทีมอย่างบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เรอัลมาดริดให้ความสนใจแนวรุกรายนี้ของแมนยูอยู่นั่นเองนะครับเรื่องที่2ครับเรื่องของเบรเมอร์นะครับแนวรับตัวเก่งของยูเวนตุสนะฮะตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมานะครับว่าเบรเมอร์กองหลังของยูเว่เนี่ยตกเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพกองหลังตัวกลางของแมนยูเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเชื่อกันได้ว่าเบรเมอร์อาจจะมีเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวสูงในระดับ60ล้านยูโรได้นะครับซึ่งดูแล้วไม่น่าจะสร้างปัญหาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งทางยูเวนตุสเองก็เหมือนกับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตทางด้านการเงินอยู่พอดีฮะเพราะฉะนั้นการย้ายทีมเนี่ยถ้าเกิดมีในเรื่องของเม็ดเงินขนาดนี้ยื่นเข้ามาเนี่ยเชื่อกันได้ว่ายูเว่ก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนักเตะก็สนใจที่ย้ายมาด้วยทางฝั่งของแอนเดอร์ซอนครับกองกลางของอาตาลันตาตอนนี้เนื้อหอมเป็นอย่างมากครับมีหลายทีมในอังกฤษให้ความสนใจนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลท็อตแนมสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลครับให้ความสนใจอย่างหนักโดยที่ทีมในลีกอิตาลีเนี่ยก็มีนะนั่นก็คือยูเวนตุสนะฮะแต่หลายๆทีมในอังกฤษเนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างหนักอย่างที่บอกกันไปซึ่งแต่ละทีมเนี่ยอาจจะต้องมีการจ่ายค่าตัวสำหรับการดึงตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ40ล้านยูโรได้นะครับคือค่าตัวเนี่ยอาจจะเพิ่มสูงมากกว่านั้นครับหลังจากจบซีซั่นแต่ตอนนี้เบื้องต้น40ล้านยูโรนะฮะตามรายงานจากกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าหลายๆทีมให้ความสนใจอย่างหนักเลยแล้วก็ในรายของอลฟอนโซเดวิสนะครับตามรายงานจากเคราโรเมโรมีการระบุออกมาครับตัวแทนของอลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของบาเยิร์นเนี่ยเดินทางมาที่สเปนนะครับเพื่อทำการพูดคุยกับเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องของเม็ดเงินในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะอยู่ประมาณ 50-60 ล้านยูโรนะครับมารอติดตามกันว่าแบ็กรายนี้จะไปอยู่ทีมไหนนะฮะแต่ว่าชัดเจนนะครับในช่วงซีซั่นหน้าเดวิสเนี่ยมีโอกาสย้ายมาเล่นในลีกสเปนค่อนข้างสูงมากรอติดตามกันส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาเป็นมุมมองของ นักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะอย่างดีนโจนนะครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการเล็งนักเตะที่จะนำเข้าในช่วงซัมเมอร์นี้ 2 รายนะครับนั่นก็คือเปโดเนโตแล้วก็อีวานโทนี่นักเตะ 2 รายนี้เป็นนักเตะที่อาร์เซนอลมีการติดตามจับตามองเนี่ยมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็กำลังมีการตรวจสอบเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะ 2 รายนี้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งในรายของเนโตเนี่ยราคาอาจจะไม่แรงแต่ในรายของอีวานโทนี่เนี่ยราคาเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักหน่อยตามข้อมูลจากโรมาโน่เขาก็รายงานเพิ่มเติมนะว่าอีวานโทนี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลนะแล้วก็โทนี่เนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลอีกด้วยแต่ติดตรงที่ว่าค่าตัวนี่แหละส่วนเนโต้เนี่ยก็ประมาณ 50-60 ล้านโทนี่เนี่ยประมาณ 80 จนถึง 100 ล้านปอนด์นะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมล่าสุดนะที่ให้ความสนใจราฟาเอล เลอานะครับตัวรุกของทางเอซีมิลานมาร่วมทีมนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสุดพิเศษให้กับนักเตะรายนี้แล้วก็ทางต้นสังกัดอีกด้วยนะครับซึ่งราคาค่าตัวที่ว่ากันว่าน่าจะมีการตกลงกันได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ100ล้านยูโรนะครับซิตี้ก็ให้ความสนใจอย่างหนักเลยแล้วก็เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นตามรายงานล่าสุดออกมานะฮะถามว่าราคาน่าจะเพิ่มสูงมากกว่านี้ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับบางสื่อบอกว่ามิลานเนี่ยอาจจะมีการขอในระดับ150ล้านยูโรได้เลยนะครับและอีกหนึ่งทีมที่สนใจแล้วก็กำลังมีความสนใจอย่างหนักเนี่ยก็คือ PSG นั่นเองที่เป็นคู่แข่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ